ตอนนี้เราอยู่กันในองเมียวจิกับตำนานของภูตวิญญาณที่มีคนขอเอาไว้ครับ ผมเลยลองไปค้นดูแล้วเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยรีบเอามาให้ เรื่องราวของคิโยฮิเมะนั่นเองครับ คิโยฮิเมะเป็นอีกหนึ่งภูตวิญญาณที่มีชื่อเสียงมากในประเทศญี่ปุ่นทำให้ตำนานของเธอนั้นถูกบันทึกเอาไว้ในตำราหลายเล่ม เลยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างครับ ตำนานบอกไว้ว่าในสมัยของจักรพรรดิไดโกะมีนักบวชหนุ่มชื่ออันชิน ออกเดินทางแสวงบุญจากมัตสึไปยังคุมาโนะซึ่งเขาจะเดินทางแบบนี้ปีละหนึ่งครั้ง และทุกครั้งเขาจะแวะไปพักที่บ้านของตระกูลมาสโกะโนะโชจิ ด้วยความหล่อเหลาทำให้เขาเป็นที่สนใจของคิโยฮิเมะลูกสาวตัวน้อยของเจ้าของบ้าน ด้วยความซุกซนแบบเด็กๆครับ อันชินจึงพูดหยอกไปว่า หากว่าเธอทำตัวดีเป็นเด็กดี อนาคตตนจะมาแต่งงานด้วยและพาเธอกลับไปที่มัตสึด้วยกัน หลังจากนั้นครับทุกปีคิโยฮิเมะจะรอการมาของอันชิน และเมื่อเธอโตเป็นสาวแล้ว เธอยังคงจำสัญญาของอันชินได้แม่น และถามเขาว่าเมื่อไหร่ทั้งสองคนจะได้แต่งงานกัน อันชินตกใจที่คิโยฮิเมะเก็บคำพูดของตนที่พูดเล่นๆนั้นมาคิดจริงจัง จึงโกหกเธอเพื่อเลี่ยงปัญหาไปว่า ตอนเดินทางขากลับ เขาจะรีบกลับมารับเธอไปด้วย แต่ความจริงแล้วเขากลับเลือกที่จะไม่แวะพัก และเดินทางกลับมัตสึทันที เมื่อคิโยฮิเมะรู้ถึงสิ่งที่อันชินทำ เธอก็รีบวิ่งตามเขาไปทั้งเท้าเปล่าๆอย่างนั้น เพื่อจะขอเขาแต่งงาน ถึงอันชินจะรีบเดินทางหนี แต่ว่าคิโยฮิเมะก็ตามทันจนได้ครับ เมื่อคิโยฮิเมะตามมาทัน แทนที่อันชินจะทักทายเธอ เขากลับบอกว่าเขาไม่รู้จักเธอ และบอกว่าตนมีนัดสำคัญต้องรีบไป ความเศร้าเสียใจของโคโยฮิเมะกลับกลายเป็นความโกรธและเข้าตบตีอันชินทันที อันชินจึงร้องขอให้เทพเจ้าช่วยเหลือเขา แสงสว่างส่องเข้ามาที่ตาของคิโยฮิเมะทำให้เธอไม่สามารถขยับได้ และอันชินก็หนีไป เมื่อเทพเจ้าเข้ามาขัดขวางทำให้ความโกรธของคิโยฮิเมะถึงขีดสุด เธอกลายสภาพเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งงูยักษ์ ลมหายใจของเธอร้อนจนกลายเป็นเปลวไฟ เมื่ออันชินหนีไปถึงแม่น้ำฮิเดกะ เขาก็จ้างเรือพายให้พาเขาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง และก็หนีไปได้สำเร็จ ส่วนคิโยฮิเมะก็ว่ายน้ำตามมา ในที่สุด อันชินก็หนีมาจนถึงวัดโตโจจิจนได้ เหล่านักบวชก็ช่วยกันซ่อนตัวเขาเอาไว้ในระฆังทองเหลือง แต่ว่าคิโยฮิเมะได้กลิ่นของอันชิน ด้วยความโกรธและสิ้นหวัง คิโยฮิเมะเอาตัวของเธอรัดระฆังเอาไว้แน่น แล้วพ่นไฟอัดเข้าไป อันชินถูกเผาตายทั้งเป็น หลังจากนั้นคิโยฮิเมะก็กลับลงแม่น้ำและจมหายไปครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป และในตอนนี้ช่องของผมก็ได้ย้ายไลฟ์ทั้งหมดไปบน Twitch แล้ว อย่าลืมตามไปเล่นด้วยกัน แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ